สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่อง Pookie Dan Champa อีกแล้วเนาะ มื้อนี้ปุ๊กกี้ก็ได้ผักโขมมางามงามริมรั้วพ่อแม่พี่น้อง ผักโขมธรรมชาตินะคะ ไม่มีพิษ ไม่มีสารพิษ เป็นผักโขมธรรมชาตินะคะทุกคน เราจะเอามาทำกับข้าวเย็นนี้เนาะ บ่รู้ว่าเฮ็ดหยังกินได้แหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นอกจากลวกกินน้ำพริกแล้ว ก็จะมีแบบผัดน้ำมันหอยก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าปุ๊กกี้จะเอามาลองผัดน้ำมันหอยกินลองเบิ่งเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นสรรพคุณแบบช่วยลดเบาหวาน ความดันอิหยังได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็คนที่มีลูก แม่ลูกอ่อนจั่งซี้อะ สามารถเอามาทำกินได้เนาะ เพราะว่าผักโขมอะ เขาจะสามารถเฮ็ดให้แม่มีน้ำนมได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เราล้างแล้วก็ทำความสะอาดหรือว่าตัดแต่งเป็นชิ้นๆ แล้ว เราก็จะมาทุบกระเทียมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทุบกระเทียมสักประมาณ 3-4 เงมก็ได้เนาะ พอมันหอมเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นก็จะสับให้มันเป็นชิ้นๆ หลังจากทุบแล้ว แล้วก็มาใส่พริกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาพริกมาใส่ 5-6 เม็ด แล้วแต่คนชอบเผ็ดชอบบ่เผ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคนชอบบ่เผ็ดก็ใส่ 2-3 เม็ดก็ได้เนาะ อันนี้ปุ๊กกี้จะใส่ 6 เม็ด เพราะว่าในเฮือนนี่กินเผ็ดเนาะ ทำเป็นชิ้นๆ แบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเราก็ไปติดเตากันเลยนะคะ นี่ก็คือน้ำมัน เทน้ำมันลง เทน้ำมันลงให้หม้อมันเดือดเนาะ ให้หม้อมันเดือด ให้หม้อมันเดือด มันกำลังเดือดเนาะ เราก็จะทำการร่อนกระทะ ให้น้ำมันเข้าไปเคลือบตรงนี้ แล้วก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่เราสับไว้เด้อ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราสับไว้ให้เจียวผัดให้หอม โอ้โห หอมมากเลยทุกคน หอมมาก แต่จะฉุนหน่อยเด้อ หอมสามบ้านแปดบ้านเลย หอมกระเทียมทอด หอมกระเทียมผัดนะคะ หมากพริก หลังจากที่ว่าหมากพริกกับกระเทียมเฮาได้ที่แล้ว แดงแล้ว ได้ที่ส่ำพอใจแล้วเนาะ กรอบหอมอิหยังเรียบร้อยแล้ว สุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ เตรียมผักมาเนาะ เอาผักขมใส่เลย หม้อบักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง เต็มหม้อเลยจ้า หลายๆ จั่งซี้ พอผัดไปแล้วก็บ่ได้หลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผัดไปแล้วก็จะได้พอดีถ้วย เอาเจาะพอดีเลยจ้ะ จานเอาเจาะพอดี สิบ่หลายปานใด ผัด ผักหลายขนาดพ่อแม่พี่น้อง บ้านปุกกี้ เฮือนปุกกี้เนาะ จะเป็นคนที่ชอบกินผัก ชอบกินเผ็ด แล้วก็ชอบกินผักพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผักมันมีประโยชน์เนาะ มีสรรพคุณหลาย แต่ผู้ใดบ่กินเนื้อสัตว์ แบบกินมังสวิรัติจั่งซี้ก็สามารถกินได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง คนที่มีลูกน้อย มีลูกอ่อนที่เลี้ยงลูกด้วยนมอะ ก็สามารถผัดกินได้ เพราะว่าจะทำให้มีน้ำนมเนาะ ผักขมจะทำให้น้ำนมเฮาออกหลาย เอา หลังจากนั้นก็ใส่ซอสฝาเขียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซอสฝาเขียวแล้ว <coughs> ก็ซอสน้ำมันหอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่ตามปกติเมื่อเฮาผัดผักธรรมดานี่แหละจ้ะ เป็นผัดผักพื้นบ้านเนาะ แบบบ้านๆ อันนี้คือชูรสเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย อันนี้ก็คือรสดีจ้า ใส่รสดีจักหน่อย แนมเบิ่งก็คือหลาย แต่ความจริงบ่หลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิว่าเค็มบ่แม่นเด้ น้ำตาลเด้อ น้ำตาล เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลตัดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้เห็นบ่ เต็มหม้อแล้ว บัดผัดแล้วก็เหลือหน่อยเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยจ้า พอเราผัดเสร็จมันก็เหลือนิดเดียวนะคะทุกคน หลังจากที่เราผัดมาได้สักพักหนึ่ง เราก็จะทำการชิม แล้วก็หาอุปกรณ์จานมาเตรียมใส่เนาะพ่อแม่เนาะ ดูดเดือดมากเลยพ่อแม่พี่น้อง สีมัน ป๊าด สีเป็นตาแซ่บเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตานัว เป็นตาแซ่บ หอมสามบ้านแปดบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็น เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่หน้าตาเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ผัดผักขม ผัดผักขมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ ปุกกี้จะบ่เอาน้ำหลายเด้อ เดี๋ยวสิเป็นแกง <laughs> แบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้า นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณที่รับชม ติดตาม และเป็นกำลังใจให้ปุกกี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ปุกกี้ด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุกกี้ทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ